เป็นจังหวัดนะ สระแก้วแต่ก่อน
แล้วครับ
อำเภอสระแก้ว
นวดเสร็จแล้วก็ออกมาประคบน้ำแข็งนะครับ
อรัญ
เป็นเวลา 45 นาทีนะครับผม เพื่อบรรเทา
จังหวัด
อาการเจ็บปวดนะครับ
สระแก้วนี่มันจะมี
แล้วก็จะเป็นการรักษาเส้นด้วยนะครับ ซึ่งจะไม่มีการประคบร้อนนะครับ เราจะใช้ความเย็นด้วยน้ำแข็งนะครับ เป็นการรักษาเส้นแล้วก็สลายพังผืดไปในตัว ดึงเส้นให้ฟูขึ้นแล้วก็บรรเทาอาการบอบช้ำนะครับ
แต่ก่อนเขาจะเอาที่
นี่นะครับ
อรัญนะมันไม่ได้
แล้วก็จะไม่มียานวดที่มีความร้อนเลยนะครับ ไม่ให้ใช้เลย
เลย
จะเป็นการประคบเย็นนะครับ ด้วยน้ำแข็งนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ออกจากห้องนวดมาก็จะทำอย่างนี้กันทุกคนเลยนะครับ
ด้วยนี่นะ
ประคบน้ำแข็งเป็นเวลา 45 นาทีนะครับ
เอ้ย
ทั้งสองท่านก็ออกจากห้องนวดมาเรียบร้อยครับ
ภาคที่สี่
กำลังนอนอยู่กับน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ครับ น้ำแข็งครึ่งกิโลนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ครึ่งกิโล 45 นาทีนะครับ 45 นาที
โอ้จะ
มาฟังกันครับ อาการของน้องเป็นอะไร
แต่หมอนรองกระดูกบาดเจ็บ
หมอนรองกระดูกบาดเจ็บ
แล้วทีนี้น่ะเรื่องหมอนรองกระดูกบาดเจ็บถ้าเป็นแขนใช่ไหมคะตรงนี้
อาการของน้องนะครับ ที่มาจากอำเภอหนองหงส์นะครับ
เคยเห็นไหมคนที่เป็นอย่างนี้
หมอนรองกระดูกบาดเจ็บนะครับ
คือทำอะไรไม่ได้เดินไม่ได้หมอนรองกระดูกบาดเจ็บค่ะ ทีเนี้ยทำไมเราถึงได้เดินได้เท่านี้ ไม่พัฒนาขึ้นเลย มันหายบาดเจ็บขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรารู้ตัวดีว่าเราพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เป็นลำดับเลยเพราะว่ามันหายบาดเจ็บเพราะเขาเดินยังหนุ่ม ถ้าหมอนรองกระดูกหายบาดเจ็บก็จะลุกขึ้นยืนได้ พอลุกขึ้นยืนได้ก็จะเริ่มก้าวก้าวแล้วก็จะเริ่มเดินแบบนี้ได้ แต่ทำไมมันไม่หายสักที ทีเนี้ย อ่ะเป็นเพราะว่ามันบาดเจ็บแล้วไม่ได้รักษา เช่นไม่ได้เปิดทางเลือด ให้เลือดวิ่งผ่านได้สะดวกหมอนรองกระดูกมันจะต้องมีเลือดที่จะผ่านใช่ไหมคะ แล้วก็มีเจลของหมอนรองกระดูกอีกทีนึง เจลไม่ก่อตัว
เป็นอาการของหมอนรองกระดูกบาดเจ็บนะครับ ที่น้องเป็นนะครับ
พอเลือดไม่ผ่านเจลก็ไม่ก่อตัวเราก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พัฒนาสักทีอ่ะทีนี้หมอมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เปิดทางเลือดให้เลือดผ่าน แล้วเราจะมีแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อาการนี้ส่วนมากแล้วอายุเท่านี้จะหาย
ได้
ค่ะอายุเท่านี้ยังหายแต่ถ้าเป็นอายุคนอายุ60
แค่จุดเดียวนะครับ หมอนรองกระดูกนะครับ
ยากที่จะหายเพราะ ว่าเลือดหนึ่งหยดต้องกินข้าว40 จาน
หมอนรองกระดูก
หมอนเจลของหมอนรองกระดูกเนี่ย มาหนึ่งหยดต้องมีเลือด40หยด กว่าจะมาหนึ่งหยดเนี่ยแต่หนึ่งหยดที่มีค่าเนี่ยสามารถทำให้เรามีแรงขาขึ้นมาได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตัวผู้ป่วยเนี่ยอายุน้อยมากแล้วแรงขาก็ยังรุนแรง
อายุ 29 นะครับ
มี เดี๋ยวมา คนที่รุนแรงที่สุดอายุ49ที่ครูเคยรักษาเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูจะเอาให้ดู นี่หมอนรองกระดูกบาดเจ็บมากๆเลย
ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ทางนี้ก็จะเป็นอาการ
หายเร็วกว่าคนผมเนี่ย
ที่เป็นเส้นในนะครับก็จะบอกวิธีการประคบน้ำแข็งนะครับเพราะว่าเป็นผู้ป่วยที่เดินทางไปกลับนะครับ เดินทางไปกลับไม่ได้พักอยู่กับเรานะครับ
สีอะไรแม่ หรือไม่เหมือนกัน
ส่วนน้องก็เป็นเรื่องของ หมอนรองกระดูกนะครับ หมอนรองกระดูก ส่วนมากนี่ก็ จะพบกับ
ไหนเรากิน
ผู้ป่วยที่มีอายุนะครับ แต่ว่า น้องนี่อายุยังน้อยนะครับ
บ้านเรารู้ว่า
อายุยังน้อยอยู่
บัตรไฟนี่ผมกินไม่ได้ ผมมันเมียผมเลย ดองเลยเขาห้ามกิน
ก็ต้องฟื้นฟูนะครับรักษาและฟื้นฟูนะครับ ก็ยังมีหวังครับยังมีโอกาสครับ ยังมีโอกาสอายุยังน้อยอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมครับ
ไก่ป้า
วันนี้ก็จะหนาหูหนาตาหน่อยครับ ผู้ป่วยที่เข้ามาที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อันนี้เป็นหมอนรองกระดูกเสียหายแบบรุนแรงนะคะ จากนี้แหละ เสียหายแบบรุนแรงคือคนนี้เลย
พี่ปูก็จะ ดูให้ดูเคสก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขามารักษา
ทำได้แค่นี้
แค่
1 เดือน
เป็นเคสเดียวกันนะครับพูดผิดขออภัยนะครับเป็นเคสเดียวกันเป็นอาการเดียวกัน
จ้ะคือเลยแล้วอยู่ไกลบ่
ก็จะเอามาให้ดู
บ่ได้ไกลอยู่ใส่ก็ น้องโฮงนี่จ้ะอยู่กับหนูเมื่อกี้มือกลับไปพักผ่อนที่บ้านกลับมาใหม่ ทั้งสี่เหรอจ้ะ ก็แล้วแต่ แผนการรักษาก็คือการ ต้องเปิดทางเลือด ทำให้เลือดวิ่งขาได้สะดวกอาการบวมจะต้องหายไป ค่ะแล้วก็ ร่างกายจะต้องฟื้นฟูนะคะ กินอยู่ให้ถูกต้องประคบน้ำแข็งตลอดหมอนรองกระดูกจะฟื้นฟูกลับมาได้เพราะน้ำแข็งตัวหนึ่งเขาบนลูกเขาใส่แต่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน
ฟังนะครับ แค่ เป็นแค่หมอนรองกระดูกนะครับ
เขาเนี่ยไปเผาหมอนรองมันเผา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 อยู่นั่นแหละ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแค่หมอนรองกระดูก
ตอนนี้เป็นยังไงออกจากหมอมาเป็นไรได้นี่
หมอนรองกระดูกมีปัญหานะครับ
เห็นบอกเด็กน้อยอายุหน่อย ฟื้นฟูแล้ว ห็นตะกร้า
ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ
จีบเข่า
นี่
มันจีบอ่ะ มันจีบ
ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
อยากให้ปล่อย walker ได้ อยากให้ปล่อยได้ ถ้าที่หูกันให้ปล่อย walker ได้จะเป็นอะไรที่ ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจเขา เพราะว่าหนูก็บอกแล้วว่าหนูมาเบิด25,000เป็นบลาแต่ว่า หนูจะรักษาน้องให้ย่างได้ หนูก็จะปล่อยบ่รู้จะเดือนจะสร้างไหน เออ ไม่เกี่ยวกับเดือน ไม่ใช่ว่าอยู่ตลาด
เอาจนหายครับเคสนี้ครับ
เดือนหมดแล้ว ไม่ให้อยู่แล้ว
เอาหายครับ
หนูอยากให้น้องย่างได้ นี่คือของเราเนาะ
โอ้ย อันคนยางได้เด้วะ
อันนั้นอยู่มา3 ปีแล้วจ้ะยังย่างบ่ได้อยู่ก็ได้อยู่ต่อไป
เอา โอ้ยผมไม่ได้เป็นคือเพิ่น
คนมันเป็นทุกคน นี่ล่ะเอาตามนั่นล่ะ
มันยืนยิงเขียวยังอยู่นี่
จะ25,000ยังไงแม่เป็นยังไง ไปคุยกับพ่อก็ได้ ถ้าเกิดว่า
25,000
น้องบ่ได้ดีขึ้น หรือน้องว่าอหย่างเลย เจ้าเฮ็ดแก้ว หนูจะตายแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ชีวิตน้องอยู่กับหนู หนูจะให้น้องหายหนูว่าแค่นี้ ถ้าสมมติว่าหนูหายแล้ว
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ
เดี๋ยวพี่เปิดร้านนวดให้
เป็นวันจันทร์ที่ผู้ป่วยค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ข้างนอกนี่เต็มเลยนะครับ
ไอ้อย่างนี้
ข้างนอกรอคิวกันเต็มเลยครับ
บ่ เขา
ก็ได้รู้อาการกันไปนะครับที่แรกนึกว่าน้องจะเป็นขาหนีบนะครับไม่ใช่ครับ
มันหายบ้านก็อยู่ใกล้ๆนึง
เป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกเต็มๆเลยนะครับ
เราต้องขับรถเป็นบ่
หมอนรองกระดูกเสียหายนะครับ
รถยนต์
แต่ว่า น้องอายุยังน้อยนะครับสามารถฟื้นฟูได้ครับผม
ซาเล้งมอไซค์จบเลยค่ะห้ามเด็ดขาดหมอนรองกระดูกบาดเจ็บ
อาการนี้เอาอยู่ครับ อาการนี้เอาอยู่ครับผม
แ
ครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ
ค่ทำร้ายหมอนรองเจ้าของแม่ทำร้าย
ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นหรือว่าอาการต่างๆนะครับ
ห้ามเด็ดขาดคือซาเล้งกับรถมอไซค์หรือจักรยาน
ให้โทรมาทักได้เลยโทรมาถามโทรมาทักกัน
รถยนต์ก็จะว่าขี่รถ
ครับ ทักทายกันเข้ามานะครับที่เบอร์ 0803336761 นะครับกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับปวดคอปวดบ่าไหล่ปวดสะบักปวดข้อเข่า
ถ้ามอไซค์เขาต้องอยู่
โทรมาครับ 0803336761 นะครับ จะได้คุยกันกับหมอนวดโดยตรงนะครับว่าอาการนี้สามารถรักษาได้ไหมนะครับ
จ้ะ
อาการนี้เป็นยังไงรักษาได้ไหมนะครับ
บ่ต้องไปกระแทกกับรถเลย
โทรมาปรึกษาท่านได้เลย
ซาเล้ง
โทรมาปรึกษาท่านได้เลยนะครับ
โอ้ไม่ได้เลย นี่หนาบ่เศร้าแต่
อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
มันหาย กระแทกเขาไม่รู้เรื่องวิธีการปฏิบัติ
นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในห้องพักนะครับ
เราไม่รู้
ภายในห้องพักของผู้ป่วย ก็จะเป็นโฮมหลอดโฮมสเตย์นะครับ
เพราะไปได้กับไปแล้วเนอกพอเนาะ
ที่พักก็จะมี พัดลมมีเตียงนอนให้ครับ เป็นห้องแอร์ด้วยครับ มีกับข้าวให้3มื้อนะครับ ครบครัน มีกับข้าวให้ 3มื้อนะครับ
ย่างบ่ได้พี่กับสิเรียกตัวอยู่นี่ล่ะ
นี่นะครับ
มันฟื้นฟูได้ไงหมอนรองกระดูกเขามันหมอนรองกระดูกของเด็กน้อย
เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
27
สวัสดีครับ
จ้าอายุ27อีกผู้นี้19
ออกมาแล้วนะครับ คุณพ่อเป็นกระดูกทับเส้นที่สะโพกซ้ายนะครับผม
ก็แล้วแต่
กระดูกทับเส้นที่สะโพกซ้ายนะครับ คนล่าสุดเลยนะครับ
ไปนั่งโดนๆดีกว่า
ที่ออกมาจากห้องนะครับ ผู้ป่วยคนล่าสุดที่ออกมาจากห้องนวดนะครับ กระดูกทับเส้นที่สะโพกซ้ายนะครับ
อะไรแต่เจ้า
แสดงว่าจะเดินทางไปกลับนะครับ
บ่ได้มีอาการรุนแรงอหย่าง
จะเดินทางไปกลับนะครับ
แต่ว่าสิ่งเดียวที่หนูขอ คือกินอยู่ห้ามผิดเด็ดขาดหนูที่นี้ไปหาจากที่ไทย
พี่ปูก็จะบอกนะครับ
สองประคบน้ำแข็งเช้ากลางวันเย็น
ควบคุมอาหารแล้วก็ประคบน้ำแข็งนะครับ
เดี๋ยวหนูบอกให้ในเบิ้งจ้าให้ในเบิ้งก่อนออกไปที่บ้านสามห้ามเดิน ห้ามนั่งมอเตอร์ไซค์จักรยาน
ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ
ห้ามขึ้นบันได
วิธีการปฏิบัติตัวนะครับเพราะว่า
มอเตอร์ไซค์จักรยานขึ้นบันไดห้าม
ผู้ป่วยไม่ได้อยู่กับเรานะครับ
ห้ามขับรถมีคาร์ด คอยบ่ได้นั่งด้วยหรอมอเตอร์ไซค์คอยขับซาเล้งบ่ได้
ผู้ป่วยไม่ได้อยู่กับเรานะครับ ก็จะบอกนะครับ
เข้าใจปะ
บอกวิธีการปฏิบัติตัวนะครับ
ให้นอนพักผ่อนอยู่บ้าน มีเวลาสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่ทำคือนอน